สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี หลังจากที่ได้มีการเปิดตัว New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์แนวอเนกประสงค์อย่างเป็นทางการในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรก ก่อนมีกระแสข่าวว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยหลังจากนี้ และล่าสุดทางจุลักเซนดี้ดีไซน์นะครับ ก็ได้ทำภาพ render จำลองของรถรุ่นนี้ในเวอร์ชันทัวริงที่มีการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ออกมาให้เราได้เห็นกันแล้ว ตัว New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ ในเวอร์ชัน Touring นั้นจะมีการตกแต่งตัวรถด้วยลวดลายสีสันแบบ tricolor ลักษณะเดียวกันกับ Africa Twin มีการปรับระบบกันสะเทือนด้านหน้าให้เป็นแบบหัวกลับ Upside Down ปรับล้อรถให้มันเป็นแบบซี่ลวดนะครับ เพื่อให้มันลุยได้มากยิ่งขึ้น ในขณะที่เบาะนั่งตัวรถนั้น ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการเดินทางไกลมากขึ้น มีการติดตั้งการ์ดไฟหน้า การ์ดแฮนด์และกล่องใส่สัมภาระด้านท้ายให้กับตัวรถ อย่างไรก็ตามภาพที่เราเห็นกันนี้นะครับ ยังไม่ถือว่าเป็นภาพอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด เป็นเพียงแนวคิดที่น่าสนใจของทางผู้ออกแบบเท่านั้น ซึ่งมันก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มีรถรุ่นนี้นำไปตกแต่งตามแนวทางนี้ได้ ส่วนจะมีการเปิดตัว New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ ในประเทศไทยกันเมื่อไหร่ ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี